สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ลูกชาย มี FC มาเยี่ยม โอ้ เอาสองเอาสองเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้แม่นางนะ
น้องไม่ยอมไป แล้วหนูจะเก็บเงินยังไง
คุณแม่ค่ะให้คุณแม่
เป็นปีถึงได้มาหา
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> คิดดื้อค่ะคิดดื้อลูกชายเรา แม่ FC มาหาคิดถึงลูกชายค่ะ ในระหว่างที่คุณแม่ทำงานนะคะลูกชายเราแบบ
ไปเลยไม่เล่นกับ
นี่ค่ะ รู้ภาษามากเลย หิวนมหิวนม เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากลานแสดง
ไปเลย
พี่ อยู่ที่นี่เลย
จับได้เลย
พี่ฟอร์มกำลังเล่นอยู่พี่ควานกำลังเล่นเพื่อนมาเล่นด้วยวันนี้
พี่จีเ
ได้แหวนก็มีนะครับงาก็มีนะครับผมงาแกะสร้อยงากำไรงานะ
อืม
ช้างวงสอง อันนี้เป็นงาแกะ ไม่ใช่งาจากแกะนะงาแกะ
เพิ่งออกจากลานแสดงหิวนมแล้วครับ
แต่ว่าหัวงา
กำลังเลือกอยู่ค่ะกำลังเลือกอยู่ว่า จะกินข้างไหนดีวะ หิวนมครับ ไปเข้าลานแสดงมาเหนื่อยครับ วันนี้เข้าลานแสดงดื้อค่ะ เอางาน้อยไปทิ่ม
อันนี้เป็นรกช้าง
รั้ว
สายที่
เนี่ยค่ะ ผลที่ได้มา
การเงินการเกี่ยวการเงินเลย
ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึง ไม่ได้เยอะค่ะ
อันนี้เอามาใส่
เศษงากระเด็นจ่อยมานิดนึง
การเงินการทองดวงให้พอสายสะดือ
พอเก็บได้ ดื้อมากเลยเอางาไปทิ่มรั้ว
กี่ปีแล้วเนี่ย เล็กปี 8 เดือนครับผู้ใหญ่อยู่ 32
ตรงนั้นนะคะ นั่นน่ะรั้วไอ้แดงๆเนี่ย เอางาไปทิ่ม
นม
แล้วก็หลุดแตกออกมา พอเก็บได้ ขี้ดื้อค่ะ เหนื่อยแล้วหิว ค่ะ FC ค่ะ FC อยู่ในกลุ่มคนรักน้องบุญหลายจ่อย
สวัสดีครับ
พี่จะดูไหนอ่ะ มีไซส์เขาป่ะ
น่าปกติ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใส่นี้ไหน
ขี้ดื้อขี้ดื้อลูกชายเราดื้อมาก
ชีต้า
มีไซส์
อุ้ยหูกระดุกเลย
ผมว่า55นี่แหละ
วันศุกร์เดี๋ยวกลับกี่โมงอะคะ
ก็โชคชะตาจะกลับ
สวัสดีครับลูก
<laughs> ขี้ดื้อมาก
แล้วตอนนี้หนีเที่ยวอีกไหมครับ
อยากไปตลอดค่ะ แต่ไปไม่ได้
ผมว่าแล้ว
ตอนนี้ไม่เป็นอลับมันนอนแล้วต้องคอยระแวง
<laughs>
โอ้ ต้องมีอะไรที่พิเศษ
นี่ค่ะ คุณแม่เราเคย อึตรงไหน คุณแม่ก็จะอึตรงนั้นนะคะ
อันนี้600อันนี้สามกษัตริย์
อันนี้จะเป็น
ไม่มีครับมีอยู่แต่มันไม่มีไซส์
น้องรู้เปล่า ก็อยากได้อ่ะสีขาว
พี่เมย์มา
200
ว่าไงองครักษ์พิทักษ์จ่อย ชีตา
ค่ะ ไปแห่กฐินกับดาว อ๋อค่ะ
จอยอย่าเล่นหางพี่นะจอย ขอบคุณครับ
เมย์ป้า
ดูพี่กับน้อง
อาบน้ำป่ะเดี๋ยวไปเห เอาเห็นไปเหบ้านน้องดาวเมย์จ๋าป่ะ เมย์อะไรอะไรอะไร หืม อะไร เมย์ยื้อเมย์จ๋า
ไม่อยากไปค่ะพี่เมย์ไม่อยากไปอยากอยู่กับน้อง
มานี่ครับคุณหนู
อยากอยู่กับน้อง
เห็นทั้งวันเลยวันนี้เห็นตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วครับ
มันรวม
ไม่สะใจวะลูก
ไม่รู้เรื่องอ่ะบาง
เห็นทั้งวันแต่หนูไม่สะใจหนูอยากอยู่หนูไม่อยากไปดูเดินเอื่อยๆเดินเอื่อยๆ
นี่ก็ใส่ไม่ได้นี่ก็ใส่ไม่ได้เนี่ย
ไม่อยากไปกอดไว้ลูกกอดกอดกอดไว้กอดไว้
พอผมทำปุ๊บ
ไม่อยากให้พี่ไป
บางคนเขาก็ใส่พอดี
พี่ก็ไม่อยากไปค่ะพี่
คนก็ใส่ไม่ได้ ใช่
<laughs>
อ้าวใส่ในพวกอะไร
อยากอยู่กับน้อง
ง่ายครับมา500ครับ
อยากอยู่กับน้อง นี่ค่ะในระหว่างที่แม่ทำงาน
มาแล้ว นั่นไม่มีโยมเขาชื่อพี่เลียงเขาบอกลูกเขยเขาก็ทำอยู่ในนี้
ดูค่ะ คิดดีมากเลย
เออรู้จักไหม
ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
สามี ตะแว่น
โอ้ตะแว่นอยู่นู่น
ที่ไหน
มันจะโผล่
เหรอ
โคนงาเนี่ยปกติมันเป็น
อุ้ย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 
คนเขาบอกว่าโคนงาเนี่ย
มีอ้วนๆหมี
โอ
มันจะมีเป็นเส้นออกมาจ้ริงไหม
ไหมล่ะ มีอีกไหม มีแบบอย่างเงี้ยมีอีกไหม
ดื้อมาก
มีแค่นั้นเอง
โอ้โห ลูกชายอ่ะ
เพราะว่าเขาซื้อกำไรหางช้างแล้วเนี่ยเขาบอกมันจะ
แล้วแบบ
เข้าแล้ว
เป็นเหมือนไอ้เป็น
ขาหลังวันนี้รู้สึกว่าขาหลังจะทำงานดีเป็นพิเศษ
เนี่ย เป็นเหมือนเป็นผมอ่ะเป็นเส้นเหมือนผมอ่ะเป็นที่โคนงาน่ะ
อ่ะ
แล้วเขาก็เอาตรงนั้นน่ะมาทำ
69 คูณไปไม่ต้องทอน
ช้าง
600
เห็นไหม
โคนงาเอามาทำอะไรนะ
โคนงาเนี่ยเขาบอกว่าตรงโคนงาที่ช้างเนี่ย
แล้วเกี้ยงๆอย่างเงี้ย
มันจะมีเป็นเหมือน มันไม่ได้เป็นโคนเรียบเรียบเรียบเขาบอกมันจะเป็นเหมือนเส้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 น
ใช่ใช่มันเป็นโคนระเบียบใช่ครับใช่ใช่
แล้วเขาบอกเอาเส้นเส้นตรงนั้นน่ะมาทำกระหางช้างมาทำกำไร
ชอบแบบนั้นมาก เออ ได้
กำไร
อืม
ที่เขาน่าจะทะลวงตรงไส้ออก
ชอบแบบนั้นมาก นี่มันใส่แล้วเราเห็นมาเยอะแล้วไง
เขาเอาเส้นอ่ะเอาเส้นเส้นตรงโคนอ่ะ
ถ้าไส้มันขึ้นทำกำไรไม่ได้
เออ ก็งงอยู่นะเขามาซื้อที่เขามาซื้อเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำแต่งากับขนหาง
มีแล้วนะคะ
เลยมาถามคนรู้จริงๆว่ามันเป็นไปได้
ปกติโคนมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วแต่บอกว่าจะเอาเส้น
เขาบอกว่ามันจะเป็นเส้น
ไม่ได้ไม่
ดูดื้อมาก
ถ้ามันหลวมไปแกก็เอาไอ้นี่ไปเชือกถักไม่ดีหรอกตอนนั้นน่ะน้ำมันเปียกเหมือนไอ้เงินที่เราซื้อที่สังขะอ่ะ
นั่น
โอ้พี่ฟาร์ม
ไม่มัน
ไม่ดูเลยพอแล้วพอแล้ว
ไม่จัง
พอแล้วมันจะเหนื่อย พอแล้วแว่นพอแล้วลูกน้องจะเหนื่อย
ไม่ใช่เชือกพอเราเอาเชือกถักเชือกมันเปียกแบบรำคาญอ่ะ
เปลี่ยนเจ้าของ แล้วก็เฮ้ยไม่อยู่กับเราแล้ว
ใช่
นี่กับมันนี่สวย
ตายเยอะมากแต่ไม่ยอมไม่เนี่ย ไม่ยอมลดละความซ่าเลยยังซ่าอยู่เหมือนเดิมแม่เราติดใจได้ถู โอ้ยไม่นางกลัวขาด
มีกำไรด้วยนะมัน ใช่ครับ
โอ้ยเป็นสีชมพูเลยเมื่อกี้ถูเมื่อกี้ อยากกลับแล้วครับผมจะแกะโซ่เองแล้วครับ <laughs> ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเนาะสามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะนี่ค่ะแม่แม่ FC กำลังอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยอยู่ อันนี้ก็อยากกลับบ้านแล้วเริ่มดึงโซ่ใหญ่แล้ว จะไปแห่เนาะแห่กฐินกับพี่ดาวกัน อุ้ยหาวหาวหายหาวเนาะ โอ้ยง่วงก็ไม่ยอมนอน หาวเลย ยืนหาวเฉยเลย สาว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  เอาหนีบไว้นะเอาขาหนีบไว้อะขาหนีบโซ่แม่ไว้นะ ทำไมดื้อแท้ หนูนี่ อ๋อ ดื้อมากเลยค่ะลูกชายเรา โอ้โหเอาขาหนีบโซ่แม่ไว้ ไม่ให้แม่ไป ไม่ยอมปล่อย โอ้ย นี่ค่ะ เลือกเหนื่อยเลยจ้ะ ลูกชาย ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องพายบุญหลายจ่อยไว้ด้วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ